Prosteam อันดับหนึ่งเรื่องการดูแลรถแบบครบวงจรมีทั้งบริการติดฟิล์มกรองแสง ติดฟิล์มกันรอยเคลือบเซรามิกและสีรถและบริการล้างรถพรีเมียมเด็ดสุดของที่นี่คือช่างมีประสบการณ์ติดฟิล์มมากกว่า สิบ ปี อย่างคันนี้ติดฟิล์มใสกันรอยเดี๋ยวเราพามาพิสูจน์กันดูว่าจะกันรอยได้ขนาดไหน เดี๋ยวเราจะเอาแปรงขัดมาถูให้ดูเลยทุกคน เป็นรอยก็คือไม่ต้องหวั่นเลยฟิล์มแบบดีมาก ถ้าไม่เชื่อว่าเห็นตัวเล็กแรงน้อยแบบนี้ เดี๋ยวเราเรียกกำลังเสริมมาช่วยดูมา เอาแบบแรงที่สุดในชีวิตเลยนะเขาเป็นรอยเยอะมาก จะเป็นรอยแค่ไหนก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่านี่คือคุณสมบัติของ self-healing นะคะทุกคน ไม่ว่าจะโดนรอยขีดข่วนหรือรอยหินกระเด็นหรือจะฝุ่นหรืออะไรก็ตามแต่ ทุกอย่างก็จะคืนสภาพเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอีกหนึ่งคุณสมบัติที่โดดเด่นของฟิล์มตัวนี้คือ hydrophobic ช่วยป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นไม่ให้เกาะตัวรถแบบนี้เลยค่ะทุกคนดู น้ำก็คือจะไหลลงออกไปแบบนี้เลย เนี่ยเหมาะมากสำหรับหน้าฝน ใครที่ยังไม่ได้ติดนะต้องลองมาติดที่ Prosteam เลยจ้ะ
เห็นมากับตาเนื้อว่าที่ร้านเขาใส่ใจใครอยากติดฟิล์มกันรอยไว้ใจที่นี่ได้เลยงานเนี้ยบละเอียดเก็บขอบเรียบพับเข้าด้านในฝีมือสุดๆนะเคลือบเซรามิกพ่นกันสนิมก็ราคาไม่แพงเลยหรือ
งาน จะ จะติดฟิล์มหน้าจอติดฟิล์มกันรอยรถฮาร์เลย์ที่ร้านก็พร้อมบริการสามารถทักได้ที่เพจนี้เลย
ใครที่รักรถต้องมาที่ Prosteam โคราชเลยจ้ะครบทุกวงจรเรื่องรถเปิดบริการตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นอยู่ทุกวันพุธส่วนพิกัดร้านจะอยู่เส้นสุราสองปักหมุดตามนี้ได้เลยจ้า